สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยครับ วันนี้ Ford Ranger สองจุดสอง xlt Manual ปี สองพันสิบสี่ ไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลครับ ราคาสุดว้าวกับรถบ้านคันนี้เดิมๆทั้งคัน สวยจัดหล่อจัดนะครับ โอ้โห รถเดิมๆ ไม่ได้แต่งอะไรมานะครับผมมาจากโรงงานล้วนๆ สภาพนางฟ้าแบบนี้ ครั้งก่อนนะครับมา หนึ่ง ลำครับ แต่ก็ขายไปเรียบร้อยอย่างรวดเร็วครับ วันนี้ XLT ตัวนี้มาแล้วนะครับผมราคาสุดว้าวมากๆครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใหม่แท้ๆ รถสวยๆ รถบ้านเดิมๆ ข้างในสะอาดมากๆ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยงามจัดๆเลยนะครับ ราคาสมเหตุสมผลนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึงประมาณ สี่แสน ต้นๆนะครับ ปีนี้สภาพแบบนี้เจนนี้นะครับ แต่ตัวนี้ได้เกียร์ manual นะครับ เพื่อนๆเอาที่ชอบเอาที่ใช่นะครับ manual ก็ดีแบบหนึ่งออโต้ก็ดีแบบหนึ่ง แต่คันนี้มันสภาพสวยครับ ถ้าเรามองข้ามเรื่องเกียร์ไปนะครับ เราได้เกียร์ที่สมบุกสมบันหมายความว่าทนทานไม่ต้องซีเรียสเรื่องว่าอนาคตเกียร์จะมีปัญหาเอาเกียร์ manual ไปครับเพื่อนๆสมาชิก คันนี้สวยมากๆครับ รถจอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะครับ เป็นร้านคุณภาพทั้งรถยุโรปยุโรญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆ คัดสรรนะครับ มีการรับประกันเรื่องของการจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้มีประกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ ดูแลการหลังการขายได้ดีมากๆครับ เซลล์ที่นี่นะครับดูแลเป็นอย่างดีครับ ใครสนใจคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รีบด่วนๆครับ รถเพิ่งเข้าเมื่อช่วงเที่ยงนี้เองนะฮะ อย่ารอช้าใครมองหา สี่ ประตู ยกสูงจากโรงงาน Ford Ranger เจนนี้สวยจัดจริง ๆ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคา โทรมาด่วนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ